สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋ารถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะ วันนี้พบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้มีรถสวยๆนะคะ สีขาวมุก เอาใจแฟนคลับ เอาใจคนรักครอบครัวนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีมาเสิร์ฟแล้ว คันนี้นะคะ คันที่อยู่ด้านหลังน้องจ๊ะจ๋านะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body ภายนอกภายในแล้วก็เลขไมล์นะคะ ค่าตัวนะคะ สมเหตุสมผลแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถเนี่ยสภาพเดิมกริบกริบป้ายเดิมโรงป้ายแดงนะคะ สภาพเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าเดี๋ยวก่อนไปดูนะคะ รายละเอียดและราคานะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยค่ะ ไปชมคลิปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชมรายละเอียดภายนอกนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋ากันเลยสำหรับคนไหนที่มองหาอยู่นะคะ กับเจ้า Toyota Fortunner ปี 2019 สีขาวมุกนะคะ สีเดิมโรงงาน ได้ตัว 2.4V ขับ 2 นั่นเองนะคะไมล์วิ่งไปเพียง 93,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม สภาพรายละเอียดภายนอกภายในนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ ออกก็ง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญ ไม่ต้องรอรถนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านขับรถกลับบ้านได้เลย รายละเอียดอันดับแรกนะคะ น้องก็จ๋าพาไปชมความเดิมนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ LED แบบ bi-beam นะคะ ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไฟตัดหมอกก็ได้มาโครเมียม พร้อมกระจังเดิมๆนะคะ สวยๆ สีเงินนะคะ มาพร้อมกับทะเบียน 8กไก่รอเรือ 3365 ได้ไปพร้อมกับตัวรถ คุณลูกค้าหรือว่า FC ท่านใดนะคะ ที่ต้องการรถสวยๆ แบบนี้นะคะ อยากให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ช่วยนะคะจัดไฟแนนซ์หรืออยากให้ช่วยแนะนำนะคะ วันนี้ก็จะ present นะคะ ให้คุณลูกค้าและก็ FC ทุกท่านได้ชมความสวยกับรถคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า body ด้านข้างนะคะ หรือว่ารอบตัวรถทั้งหมดนะคะ เป็นของเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รวมไปถึงนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะเป็นสีดำ ส่วนตัวล้อนี้นะคะ เป็นล้อแม็ก standard โรงงานได้สกรู 6 รูสีแม็กสี two-tone นะคะ เป็นแม็ก standard เลยนะ ตัวนี้ได้มาพร้อมยางปี 2021 ซึ่งเป็นดอกยางที่สามารถใช้ได้อีกประมาณถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงขนาดดอกยางนะคะ ตัวดอกยางนะคะยังลึกๆนะคะ สะพานยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ อีก 2-3 ปีเลยค่อยเปลี่ยนนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในที่สำคัญนะคะ ส่วนใต้ซุ้มล้อนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับแน่นอน นี่คือคุณภาพรถที่นำเข้านะคะของบริษัทเพชรยนต์รวมไปถึงตัวบันไดทางขึ้นก็เป็นของแท้นะคะ ตรงนี้เป็นของโรงงานสภาพอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ก็จะเห็นรอยเท้านะคะ ขึ้นก็คือเป็นรอยเท้าของน้องจ๋าเหยียบขึ้นไปรีวิวเองนะคะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเรามีการสปาให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบแน่นอน ในส่วนตัวของกระจกนะคะ ตัวนี้ได้พับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ตัวสีรถนี้เรามองเลยนะคะ มุม 45 องศานะคะ ก็จะได้เห็นเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ของเดิมๆจากโรงงานเลย ที่เปิดประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ ใหม่ แล้วก็มาปุ่ม Smart Entry นะคะ รวมไปถึงด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ค่อนข้างจะใหม่นะคะ รวมไปถึงฟิล์มนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดของลามิน่ามาอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด 40 รอบคัน นะคะ FC คนไหนที่อยากได้รถคุณภาพเดิมๆจุดคุณภาพดีๆ แล้วเอาไปวิ่งใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ วันนี้ น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟนะคะ วันนี้จุกๆกันไปเลย สภาพใต้คัสซีนะคะ สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ที่เดิมนะคะ ตรงคัสซีจะไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี จะไม่มีการทำสีมาใหม่นะคะ ตรงนี้ให้ดูกันชัดๆ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะก็นี่คือสภาพแม็กทั้ง4ล้อจะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขูดเลยนะคะ รถทุกคันต้องมาจากป้ายแดงยังไงนะคะ ไปหาลูกค้าคนต่อไปสภาพแบบนั้นแน่นอน ภาษีพรบถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ได้ไปครบเลยล้ออะไหล่ก็ได้ไปครบเหมือนเดิม นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ฟังก์ชันให้อะไรมาบ้างนะคะ ของตัว Fortuner ปี 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ ก็ด้านหลังเขาจะไม่มีระบุเลยว่าเป็น 2.4 นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวยังไงนะคะ รุ่นนี้ตาม standard โรงงานเลยจะไม่มีระบุมานะคะ แต่บอกให้รู้เลยว่าคันนี้เป็นตัว 2.4V นะคะ ก็ได้ในส่วนของกล้องถอยนะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ สังเกตนะคะของเดิมๆนะคะ จะไม่มี รอยแกะรอยถอดนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมทั้งหมด กระจกไร้ฝ้าแล้วนะคะ สปอยเลอร์สีขาวมาพร้อมกับตัวรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่เปิดฝาท้ายนะคะ กดค้างไว้ 3 วินะคะ ระบบก็จะเปิดนะคะ อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ความเดิมๆของด้านท้ายกัน มาชมความเดิมนะคะสำหรับด้านท้ายกันบ้างนะคะ จุดเด่นๆ แล้วก็จุดที่ต้องโฟกัสนะคะสำคัญเลยก็คือตัวน็อตแล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ จะไม่มีรอยขยับ จะไม่มีรอยถอด จะไม่มีรอยแกะเลย สังเกตนะคะ จุดต่อมาก็คือจะไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ อันนี้คือของเดิมที่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ก็เน้นความเดิมความสวยนะคะ คุณภาพนะคะ คัดเกรดนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ทุกอย่างต้องอยู่นะคะ ครบนะคะ มาจากป้ายแดงยังไงนะคะ ก็ตั้งขายไปแบบนั้นเลยนะคะสำหรับ FC คนไหนที่อยากได้รถสวยๆคุณภาพดีๆเกรด A นะคะรถสภาพไม่ช้ำแบบนี้นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน ในส่วนตัวของด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ได้พับเบาะนะคะ เก็บด้านข้างนะคะสำหรับ Fortuner นะคะของ Toyota ถ้าเป็นรถ MPV รถ SUV หรือว่าจะเป็น PPV นะคะ เบาะหลังเขา แขวนด้านข้างทั้งหมดนะคะ เป็นของ standard โรงงานเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของความเดิมภายในกันบ้างนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าอยากเห็นนะคะอยากได้รถคันนี้บอกเลยว่าขับขี่สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เป็นรถขับสูงๆนะคะ แล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้แน่นอน ภายในสภาพค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วก็ใหม่มากนะคะ สภาพรถไม่ช้ำสภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ ดูกันชัดๆตัวนี้นะคะยังเป็นตัว 2.4V นะคะระบบเครื่องเสียงก็ยังเป็นของ standard โรงงานนะคะ ตัวนี้ยังจะไม่ได้เป็น JBL นะ ถ้าได้เป็น JBL จะเป็นตัว TRD ขึ้นไปนะคะ หรือเป็นตัว Legender นั่นเอง ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ได้เบาะสีน้ำตาลทั้งหมดรอบคัน เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาว Airbag 6 ใบนะคะ พวงมาลัยเบาะนะคะ เบาะปรับของไฟฟ้านะคะ 6 ทิศทาง ปุ่ม Engine Start เป็นสีดำนะคะ พวงมาลัย Multi Function ทั้งสองฝั่งมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คือคอนโซลตรงกลางไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถลอก นี่คือสภาพรถไม่ช้ำเนี่ยค่ะคุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของคนต่อไปยังไงก็คุ้มได้รถไมล์แค่ 90,000 กว่าโลนะคะสภาพก็ใหม่ๆกริบๆทั้งคัน รวมไปถึงรอยนี่เลยนะคะ กระดูกงูให้เห็นกันชัดๆนะคะ ปกติน้องจ๊ะจ๋าจะไม่อยากเปิดให้ดูนะคะ เพราะว่าทุกคันเนี่ยเดิมอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ยิ่งเปิดบ่อยนะคะ ก็ทำให้ยางมันจะยืดนะคะ ไม่แนะนำให้เปิดให้แกะดูบ่อยๆนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้ากลัวนะคะ ตรวจสอบ story ได้เลย เพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์ขายรถเกรด A เท่านั้น จะไม่มีชนหนัก จะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ถ้าซื้อไปแล้วเจออย่างที่พูดมา รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ มาดูสภาพภายในกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าตรงที่เบาะแถวกลางนะคะ ได้อะไรบ้าง ได้ความใหม่แน่นอน ได้ความเดิมนะคะ ตรงจุดนี้ก็มีที่ชาร์จไฟให้ถึงหลายจุดเลยไม่ห่วงนะคะ ออปชั่นไม่ห่วงแอร์ได้ถึง 3 ช่องเลยนะคะ แถว 1 แถว 2 แถว 3 นะคะแอร์ได้ไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือคุณภาพรถเดิมๆนะคะ ใครถูกโฉลกแล้วนะคะคันนี้นะคะได้ปี 2019 ไมล์ 93,000 สีขาวมุกนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ รายละเอียดห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ไมล์วิ่ง 93,000 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะคันหน้าเดิมแน่นอนนะคะ คุณลูกค้านะคะรถทุกตัวนะคะรถทุกคันนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเชื่อมั่นนะคะ ในบริษัทเพชรยนต์รถทุกคันนะคะ ที่ นำมารีวิวนะคะ สภาพต้องเดิม ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะคะ สภาพแผ่นเพจยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบรวมไปถึงตัวน็อตกับฝากระโปรงจะไม่มีรอยถอดรอยแกะนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ใหม่มากนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างใหม่สภาพใหม่จริง ๆนะคะ ยังขับดีอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ แน่น ๆเลยนะคะ นี่คือเครื่องยนต์สภาพเดิมๆฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ฝากระโปรงต้องมีสติกเกอร์ทุกอย่างติดอยู่นะคะ คุณลูกค้านะ คนไหนที่สนใจแล้วถูกโฉลกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสเปคที่ตามหาอยู่นะคะ วันนี้ห้ามพลาดแล้วก็รีบนะคะ ตัดสินใจโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะ รถสีขาวมุกนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ค่อนข้างมาไวไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นรถค่อนข้างที่เป็นรุ่นนิยม และเป็นสีนะคะที่คนไทยนะคะนิยมค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็สภาพดีๆสวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ รอ support คุณลูกค้าอยู่นะคะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปรีวิวรถสวยๆให้ดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ